น้องแฟรงค์จอมป่วนมาอีกแล้ว ทำไมล่ะลูก จะเอาอะไรครับ น้องแฟรงค์จะเอาอะไร ให้แม่แยกต้นกล้าก่อนได้ไหมครับ ไปเล่นไป ไปเล่นไป ไปเอาของเล่นไป <laughs> Be careful. Be careful, baby. Go on, go to play with your toy. Where's your toy? <laughs> ไปแล้วค่ะ <laughs> นี่ก็คือต้นกล้ามะเขือเทศนะคะ นี่ค่ะ ยานีเพาะเอาไว้เมื่อเดือนที่แล้วนะคะ ก็บางสายพันธุ์ก็งอกมาเกือบทุกเมล็ดนะคะ แล้วก็บางสายพันธุ์ก็งอกมาแค่ต้นเดียวค่ะ แล้วก็จะมีสายพันธุ์หนึ่งนะคะ นี่ค่ะ พันธุ์นี้ค่ะ ไม่งอกค่ะ <laughs> ก็ไม่งอกก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าแค่นี้ก็เยอะแล้วค่ะสำหรับ มะเขือเทศปีนี้นะคะ อันนี้ก็เยอะมากค่ะ เพราะว่ายานีเพาะ พันละ 5-6 เม็ดเนาะ เผื่อว่ามันไม่งอกค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวยานีก็จะมาแยกต้นกล้าให้ดูนะคะ เผื่อว่าใครที่ไม่เคยปลูกมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ อยากจะปลูกเนาะ หรือว่าเพิ่งจะเพาะเมล็ดนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวยานีก็จะเริ่มแยกต้นกล้าเลยนะคะ ยานีก็เตรียมดินเอาไว้แล้วนะคะ แล้วก็กระถางที่ยานีจะแยกออกมาปลูกเนาะ ก็เป็นกระถางประมาณนี้ค่ะ ก็ เล็กกว่านี้หน่อยก็ได้นะคะ แต่ ยานีมีแต่ กระถาง ลูกเท่านี้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งต้นมะเขือเทศเขาจะโตไวค่ะ ก็คือประมาณนี้ก็โอเคเลยค่ะ แล้วก็ยานีก็เตรียมน้ำเอาไว้แล้ว แล้วก็มีป้ายชื่อนะคะ อย่าลืมป้ายชื่อค่ะ เดี๋ยวเราจะงงว่าพันธุ์ไหน บ้างนะคะ โอเคค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ยานีจะเอาดินใส่กระถางนะคะ สัก <laughs> น้องแฟง ไล่จับนก ยานีจะเอาดินใส่กระถางสัก นี่ค่ะ ประมาณครึ่งหนึ่งเนาะ จะได้ แยกลงปลูกง่ายๆค่ะ เดี๋ยวยานีจะ แยกให้ทุกคนดูแค่2ต้นนะคะ แล้วเดี๋ยว ที่เหลือยานีก็จะ แยกให้เสร็จแล้วเดี๋ยวยานีจะให้ทุกคนดูอีกทีว่า ทั้งหมดยานีได้ต้นมะเขือเทศกี่ต้นนะคะ เดี๋ยวยานีจะเอาต้นกล้าออกมาจากถาดเพาะเนาะ นี่ค่ะ ยานีก็จะ ดันดันเนาะ บีบ ให้เขาออกมาค่ะ เดี๋ยวยานีจะ ใช้อุปกรณ์ช่วย <laughs> ยานีใช้ มีดปาดเนย ของเก่าจากในครัวค่ะ ยานีก็เอามาใช้เนาะ นี่ค่ะ ออกมาแล้วเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวยานีก็จะเอาลงปลูกในกระถางเลยนะคะ เวลาเราแยกต้นกล้ามะเขือเทศนะคะ เราต้อง ปลูกลงไปในกระถางให้กลบดินถึงใต้ใบเลยนะคะ ให้ลึกนะคะ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวยานีจะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ นี่ ก็ยานีถึงได้ใส่ดินลงไปครึ่งหนึ่งนะคะ ก่อนใส่ลงไปครึ่งหนึ่งแล้วก็หลังจากนั้นยานีก็จะเอาดินใส่ไปแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ปุ๊บ <laughs> จับตรงใบเขาค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ นี่เนาะ นี่ค่ะ ปลูกลงไปให้ลึกแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ยานีปลูกลงไปจนเขาเกือบถึงใบเลยนะคะ นี่ค่ะ โอเคเนาะ ก็ เป็นอันว่า เสร็จนะคะ ใส่ดินลงไปอีกค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเรารดน้ำ ดินเขาก็จะยุบลงไปอีกนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวยานีจะทำให้ดูอีกต้นนึงเนาะ เอาดินออกนิดนึงค่ะ เพราะว่า เดี๋ยวยานีจะเอาต้นใหญ่นี่เนาะออกมา เดี๋ยวค่ะ ยานีต้องเขียนชื่อใส่ไปด้วยนะคะ เดี๋ยวยานีจำไม่ได้ เดี๋ยวยานีเอาป้ายชื่อไปปักก่อนค่ะ <laughs> โอเคค่ะ ต่อไปยานีก็จะ เอาต้นนี้ออกมานะคะ นี่ค่ะ จับตรงใบเขานะคะ นี่ค่ะ นี่เนาะ โอเค ต้นนี้สูงแล้วนะคะ ยานีก็จะ ปลูกลงไปลึกๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ใส่ดินลงไปรอบๆค่ะ ง่ายๆค่ะ เผื่อว่า คนไหนที่ เพิ่งจะลองปลูกมะเขือเทศ หรือว่าคิดอยากจะลองปลูกนะคะ ตอนนี้ก็ยังเพาะทันนะคะ สำหรับคนที่อยู่เมืองหนาว ส่วนคนที่อยู่เมืองไทยก็ปลูกได้ตลอดปีนะคะ <laughs> ก็ ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ โอเคค่ะ ก็แค่นี้นะคะ ก็เป็นอันว่า เสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่ใส่ดินลงไปให้เต็มเลย เดี๋ยวพอเรารดน้ำดินเขาก็จะยุบอีกนะคะ โอเค หลังจากนั้น นี่ค่ะ เดี๋ยวยานีเอาป้ายชื่อมาก่อน นี่ค่ะ <laughs> เสร็จแล้วยานีก็จะ รดน้ำนะคะ นี่ค่ะ รดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ นี่ รดลงไปให้ชุ่มค่ะ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะ แค่นี้เองค่ะ ง่ายๆค่ะ ปลูกมะเขือเทศง่ายมากค่ะ เป็นยานีคิดว่าเป็นผัก ที่ปลูกง่ายที่สุดเลยนะคะ <laughs> สำหรับยานีเนาะ มันงอกไวค่ะ แล้วก็โตไว ได้กินผลไว แล้วก็รสชาติก็สุดยอดค่ะ <laughs> สดๆจากสวนเราเนาะ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวยานีจะขอตัว แยกต้นกล้าให้เสร็จนะคะ แล้วเดี๋ยวยานีจะให้ทุกคนดูว่ายานีได้ทั้งหมดกี่ต้นวันนี้
นี่ค่ะทุกคนนี่ก็คือต้นกล้ามะเขือเทศที่ยานีแยกออกมาได้ทั้งหมดนะคะ ทั้งหมดก็เป็นจำนวน 71 ต้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นกล้าที่ยานีเพิ่งจะแยกออกมานะคะ เพราะว่าเขาเพิ่งจะงอกออกมายานีก็เลยแยกออกมาปลูกทีหลังนะคะ อันนี้ก็แยกไปวันนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่ยานี แยก ได้1 อาทิตย์แล้วนะคะ ก็เริ่มโตขึ้นมากแล้วค่ะ นี่ค่ะ ช่วงนี้อากาศเริ่มดีขึ้นนะคะ แป๊บเดียวเขาก็จะ โตไวค่ะ นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวยานีจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ว่ามันโตไปถึงไหนแล้วนะคะ วันนี้ยานีก็ขอขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ